สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่โนบิตะคุงนะครับ ในวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เดี๋ยววันนี้พี่โนบิตะคุงจะพาพวกเรามาทำโครงงานอิเล็กทรอนิกส์กับโครงงานไฟกระพริบ สอง ดวงโดยใช้ทรานซิสเตอร์ชนิด PNP นะครับ วันนี้พี่โนบิตะก็สอนสักค่ำเลยเพราะว่าพี่มี ภารกิจที่ต้องทำนะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์กันเลยนะครับ อันดับแรกครับก็คือแผ่นโปรโตบอร์ดนะครับ ขนาด สามร้อยเก้าสิบ จุดเชื่อมต่อนะครับ ตัวต้านทานค่าคงที่นะครับ ค่า ห้าร้อย โอห์มนะครับ เขียวดำน้ำตาลทอง ครับ จำนวน สอง ตัวนะครับ ต่อมานะครับ ตัวต้านทานค่าคงที่นะครับ ค่า ห้าสิบ กิโลโอห์มนะครับ เขียวดำส้มทองนะครับ จำนวน สอง ตัว ครับ แล้วก็ตัวต้านทานค่าคงที่ค่า หนึ่ง กิโลโอห์มนะครับ น้ำตาลดำแดงทอง หนึ่ง ตัว ตัวเก็บประจุนะครับ ชนิดอิเล็กโทรไลต์นะครับ หรือ ซี มีขั้วค่า สิบ ไมโครฟารัด สิบหก โวลต์นะครับ จำนวน สอง ตัวนะครับ ขายาวเป็นบวกขาสั้นเป็นลบนะครับ ดูที่แถบก็ได้นะครับ ไดโอดเปล่งแสง แอล อี ดี สีแดงนะครับ จำนวน สอง ดวงนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง ห้า มิลลิเมตร ขายาวเป็นแอโนด ขาสั้นแคโทดนะครับ หรือดู ขาแคโทด ง่ายๆครับ ที่รอยบากของมันก็ได้ แล้วก็ต่อมานะครับ ทรานซิสเตอร์ชนิด PNP นะครับ เบอร์ที่ใช้ก็ สอง เอ็น สามเก้าศูนย์หก นะครับ สอง ตัวเนาะ ก็สายไฟต่อวงจรนะครับ สายต่อวงจร ห้า เส้นนะครับ ขั้วแบตเตอรี่ เก้า โวลต์นะครับ แล้วก็ แบตเตอรี่ เก้า โวลต์ หนึ่ง ก้อนนะครับ ให้เราต่อวงจรตามภาพที่ สี่ต่อสามสิบห้า ลงบนแผ่นโปรโตบอร์ดนะครับ เมื่อเราประกอบวงจรเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เราต่อแบตเตอรี่ เก้า โวลต์นะครับ บี หนึ่ง เข้าวงจรเลยนะครับ สังเกตดูนะครับว่าหลอด แอล อี ดี สอง เนี่ยนะครับ จะติดสว่างค้างตลอดนะครับ แต่ แอล อี ดี หนึ่ง เนี่ยนะครับ จะกระพริบติดดับสลับกันนะครับ ดังนั้นนะครับ สรุปผลการทดลองได้ว่าเมื่อต่อแหล่งจ่ายไฟเข้ากับวงจร จะมีกระแสไหลจากขั้วบวกของแบตเตอรี่เข้าที่ขาอิมิเตอร์ของทรานซิสเตอร์ คิว หนึ่ง และ คิว สอง เมื่อทรานซิสเตอร์ คิว สอง ทำงานจะทำให้ แอล อี ดี สอง ติดสว่าง ตัวเก็บประจุ ซี หนึ่ง จะทำการเก็บประจุผ่าน อาร์ สอง ซึ่งเวลาในการเก็บประจุนี้จะขึ้นอยู่กับผลคูณของทราน เอ่อ ของ ซี หนึ่ง นะครับ และ อาร์ สอง ต่อมานะ ซี สอง จะทำการเก็บประจุจนเต็ม แล้วจะเริ่มคายประจุออกมาเป็นผลทำให้ทรานซิสเตอร์ คิว หนึ่ง ทำงาน แอล อี ดี หนึ่ง ติด และ คิว สอง ไม่ทำงานเนื่องจากแรงดันที่ขาเบสมีค่าน้อยมากเป็นผลให้ แอล อี ดี สอง ดับ และเมื่อ คิว หนึ่ง ทำงานจะทำให้ แอล อี ดี หนึ่ง ติดสว่าง และ ซี หนึ่ง จะเริ่มเก็บประจุผ่าน อาร์ สอง เมื่อ ซี หนึ่ง เก็บประจุจนเต็ม แล้วจะเริ่มคายประจุทำให้ทรานซิสเตอร์ คิว สอง ทำงาน แอล อี ดี สอง ติด และทรานซิสเตอร์ คิว หนึ่ง ไม่ทำงาน แอล อี ดี หนึ่ง ดับ สลับกันทำงาน เช่นนี้ไปเรื่อยๆ จากการทดลองนี้จะพบว่ากระแสของวงจรจะไหลจากขา emitter ไปยังขา collector นะครับ ครับ พี่โนบิตะก็ฝากพวกเรานะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ซื้อ Super Thanks เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ซึ่งวงจรไฟกระพริบนะครับ เป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์พื้นฐานอย่างยิ่งนะครับ เหมาะสำหรับเอาไปเรียนรู้การทำงานของอุปกรณ์ต่างๆ ได้เป็นอย่างดีด้วยนะครับ